มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต่าย ชุติมาตอบแล้ว หลังถามไปทริปญี่ปุ่นกับทิมพิธาหรือเปล่า มีประเด็นให้ต้องเคลียร์อีกแล้วสำหรับดาราสาวต่าย ชุติมา อดีตภรรยาของทิมพิธานะคะ หลังชาวเน็ตไปจับสังเกตว่าต่ายและทิมไปทริปญี่ปุ่นด้วยกันหรือไม่ หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพอยู่ที่ญี่ปุ่น ในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางทิมเองก็ได้พาลูกสาวไปทริปญี่ปุ่น เช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดนะคะต่ายเองก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องสงสัยกันนาน โดยเธอออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในทริปญี่ปุ่น ที่ถ่ายกับลูกสาวน้องพิพิมกำลังเล่นสกีบนหิมะ ผ่านทางช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ชอบที่ทำท่าเลียนแบบน้องหมา แม่ไปอีกเมืองนาจา คว่ำเรือจ้า ขอบคุณคลิปจากลูกสาวโพสต์ ต่ายตอบชาวเน็ตหลังถามไปทริปญี่ปุ่นกับทิมพิธาหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ